สวัสดีจ้า วีเริ่มงานเลยเด้อจ้ะ นี่ละอยู่เมืองนอร์เวย์พี่ละจ้ะ ขับรถเมล์เนาะจ้ะเนาะ รถเมล์รถประจำทางจ้ะ วันนี้ขับเบอร์สี่สิบสองเนาะจ้ะเนาะ กำลังจะออกไปเริ่มที่นอกเมืองจักน้อยมื้อนี้แล้วก็ขับเข้ามาในเมือง รอบเดียวนะคะ แล้วก็ไปรับส่งนักเรียนอีกรอบหนึ่งก็ก็เลิกพักวันเนี้ย ขับรถสองเที่ยวจ้ะ ขับรถหน้าร้อนก็สบายสบายหน่อยมันไม่ลำบาก มันไม่ต้องใส่โซ่ที่ล้อแล้วก็ ถนนหนทางมันก็ไม่ ให้ขับรถยากเนาะจ้ะเนาะหน้าร้อนเนาะ มันก็ขับง่ายสบายร้องเพลงไปด้วย ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรเพราะว่าเพลงตั๊กแตนก็ร้องไม่เป็น ร้องเป็นแต่นวด รุ่นมนมนมนสิทธิ์คำสร้อย <laughs> รุ่นเก่าแล้วไม่ใช่ยังไม่ใช่รุ่นใหม่ <laughs> งานขับรถก็สบายสบายเนาะจะเป็นงานงานบ่หนักขับไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะเราก็ต้องอ่า รอฟังผู้โดยสารกด รถจอดจอดรถแล้วก็ต้อง ดูตามป้ายรถเมล์ถ้ามีผู้โดยสารยืนอยู่เราก็ต้องจอดรถรับเขานะคะอืม บางครั้งก็เลยป้ายบ้างแล้วหูมันไม่ได้ยิน แต่ว่าขับรถเมล์นี่จะคิดเรื่อง แฟนหรือว่าจะคิดเรื่องอะไรบ่ได้ได้จ้ะเพราะว่ามันจะลืมจะกลายป้ายเลยจ้ะถ้าคิดถ้าคิดแป๊บเดียววินาทีเดียวนี่กลายป้ายทันทีเลยจ้ะ ห้ามคิดฮอดไผทั้งนั้นเวลาขับรถเมล์จ้ะเพราะว่ามันจะเลยป้ายเนาะ บางครั้งเผลอคิดฮอดลูกแป๊บเดียวเอ้า เลยไปแล้วป้ายผู้โดยสารตะโกนจอดจอดจอดแล้วเอ้าขอโทษทีเออจอดให้กลางทางนั่นแหละ <laughs> เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็เข้าใจเนาะผู้โดยสาร คนเรามันก็ทำผิดพลาดกันซุคนเนาะว่าพูดถึงเรื่องการเรื่องงานก็ นี่ก็อากาศดีนะจ๊ะวันนี้อากาศดีมาก บรรยากาศนี่ข้างนอกค่ะ โลกเรา คงเป็นแค่เพียงทางผ่าน เป็นแค่เพียงสะพาน หรือศาลาข้างถนน เข้ามาอาศัยก็แค่จะคอยรถยนต์ ตากแดดตากฝน เจอรถยนต์